นะครับเดี๋ยวมันสิน่าสิตัดสินใจได้แล้วนะครับ
ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงควายนะครับแล้วก็ผู้สนใจมาร่วมชมการ มหกรรมประกวดควายใหญ่ควายงามเมืองดอกบัวครั้งที่1ครับณสนามที่ท่านได้รับชมอยู่นี้เป็นการประกวด ควาย เพศเมียนะครับ อายุ 12 ถึง 18 เดือน ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตชมการจัดงานในครั้งนี้นะครับ โดยใช้เกณฑ์อายุมา แบ่งรุ่นควายประกวดกันเนี่ยถือว่าเป็นสนามแรกที่ทำครบทุกรุ่นนะครับถึงแม้จะเป็นการประกวดที่เรียกว่าเฉพาะภายในจังหวัดก็ตาม แต่นี่คือก้าวหนึ่งของมาตรฐานการประกวดควายไทยที่ต้องเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ท่านจะเห็นได้ว่าพอเราใช้อายุแบ่งกันนะครับ 12 ถึง 18 เดือนควายในสนามเนี่ยที่อยู่เนี่ย ห่างกันแค่ 6 เดือน นะครับอายุจะแตกต่างกันแค่ 6 เดือน นะครับในสนามก่อนๆเนี่ยที่ใช้ประเมินฟันเนาะใช้คำว่าประเมินฟันอ้าฟันดู ก็จัดมาเป็นรุ่นฟันน้ำนมฟันแท้1คู่2คู่3คู่เนี่ย ควายเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกันนะครับโครงร่างลักษณะการเดินของแตกต่างกันเพราะว่าช่วงห่างกันประมาณปีถึงปีครึ่งนะครับก็ถือเป็นโอกาสที่ดีมากที่ เมืองอุบลสามารถจะจัดแบ่งรุ่นควายตามอายุได้นะครับ ดังนี้ครับคณะกรรมการก็ ใช้วิจารณญาณลองพิจารณาอย่างพิถีพิถันนะครับจะเห็นได้ว่าควายแค่10 กว่าตัวเนี่ยก็ไล่ดูทุกตัว นะครับหลักเกณฑ์ที่เราดูผมขอยกตัวอย่างควายตัวนี้ นะครับเป็นตัวแรกสิ่งหนึ่งที่กรรมการดูก่อนเลยคือลักษณะประจำพันธุ์หรืออัตลักษณ์ นะครับอัตลักษณ์ของควายไทยของเราก็คือเห็นไหมครับมีจุดขาวที่หัวตาแก้มมีจุดขาว ที่เขาเรียกว่าตาแต้มแก้มจ้ำนะครับทุกตัวค่อนข้างจะมีชัดเจนจากนั้นก็มาดูที่อ่องคอนะครับเป็นขนสีขาวเป็นตัววีข้างที่คอ กับบริเวณหน้าอกนี่แหละครับนี่คือลักษณะประจำพันธุ์และท้ายสุดครับ ขาทั้งสี่ข้างนะครับเหมือนกับใส่ถุงเท้านะครับนี่คือลักษณะประจำพันธุ์ข้อแรกที่กรรมการพิจารณา ถ้าตัวใดไม่มีเกณฑ์ตามนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะถูกคัดออกในรอบแรกนะครับ จากนั้นกรรมการก็มาดู ตั้งแต่หัวไปเลยรูปร่างหน้าตาเขา นะครับจมูกตาหูเขาตรงนี้นะครับ ลักษณะเขาที่อยู่ในอัตลักษณ์ของควายไทยเนี่ยควายไทยของเราเนี่ยควรจะเป็นเขาลักษณะคันช้อน เขาคันช้อนคือยังไงเขาคันช้อนคือเราเอาช้อนแกงนะครับมาต่อกัน นะครับเอาหัวมันชนกันเนี่ยเขาต้องมีลักษณะแบบนั้นนะครับหรือลักษณะที่เรียกว่าเขาอุ้มบาตร คำว่าอุ้มบาตรมาจากตอนพระภิกษุสงฆ์เดินบิณฑบาตเรานะครับจะทำมืออุ้มบาตร นะครับลักษณะนี้ก็คือแขนของพระภิกษุสงฆ์เนี่ยมาเปรียบเทียบกับเขาควายแต่คราวนี้รุ่นเล็กเนี่ย เขาเนี่ยยังอาจไม่ค่อยชัดว่ามันจะโค้งงอไปทางไหนแต่ก็เข้าลักษณะคันช้อนทุกตัวนะครับเขาทุกตัว กรรมการและพิจารณาดูนะครับตามสัญลักษณ์ดูเขา ดูความสมดุลร่างกาย นะครับความสมดุลของร่างกายเราดูตรงไหนมองไปแป๊บเนี่ย ไม่เห็นกระดูกซี่โครง นะครับที่เรียกว่าเก็บกระดูกผมขออนุญาตบนเวทีลดเสียงเพลงให้ผมได้ไหมครับ ผมพูดแข่งเลย ครับมันจะได้ฟังชัดเจนนะครับตรงไหนลดเสียงเพลงได้ไหมบ้าง ครับที่เรียกว่าเก็บกระดูกเนี่ยนะครับเรามองไปเนี่ยจะไม่เห็นซี่โครงขึ้นเลยนะครับเนื่องจากความสมดุลของร่างกายเนื้อมันติดกลุ่มกระดูกที่ผมจับเนี่ยเรียกว่ากลุ่มกระดูกสะโพก ตัวไหนที่มองเห็นได้น้อยที่สุดคือควายเก็บกระดูกดีกล้ามเนื้อก็จะมาติดกลุ่มกระดูกสะโพก นะครับแล้วก็จะมาดูสะโพกละสะโพกนี่จะเป็นส่วนที่ให้คะแนนเยอะที่สุดนะครับ กว้าง สะโพกมีความกว้างมีกล้ามเนื้อเต็มนะครับอันนี้จะให้คะแนนค่อนข้างเยอะที่สุดนะประมาณ30ใน100นะครับ จากนั้นก็ดูความลึกเห็นไหมครับกรรมกรเขาบอกว่าลำตัวลึกดีลึกนี่คือยังไง นะครับลึกก็คือแนวแผ่นหลัง ถึงพื้นท้อง ถ้ากว้างนะครับก็แสดงว่ามีความลึกมากถ้าน้อยก็มีความไม่ลึกก็คือตื้นนะครับความยาวลำตัวก็ดูตั้งแต่ปุ่มกระดูกหัวไหล่จนถึงสะโพกปุ่มกระดูกสะโพกนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลากรรมการพิจารณาที่ผมว่าไปเนี่ยมันต้องมีความสมส่วน ยาวเกินไปก็ไม่ดี นะครับสั้นเกินไปก็ไม่ดี ลึกเกินไปก็ไม่ดีนี่คือความสมส่วนที่ทำให้ควายออกมาดูกลมกลืนนะครับมา ที่ดึงออกไว้ตรงนี้ครับเนื่องจากว่าการจัดประกวดครั้งนี้นะครับมีรางวัลแค่3รางวัล นะครับมีรางวัลแค่3รางวัลคณะกรรมการก็ พิจารณาเป็นเอกฉันท์นะครับ มาเริ่มที่ตัวนี้ก่อนครับหมายเลข11นะฮะ หมายเลข11จะเห็นได้ว่าสูงกว่าเขาเลย นะครับสูงกว่าเขาเลยถ้าเนี่ยฝั่งนู้นเห็นไหมครับเรียงกันมา3ตัวเนี่ยตัวนี้จะได้ความสูงนะครับแต่พอสูงเนี่ยขาก็ดูยาว นะครับขาดูยาว ความลึกลำตัวก็น้อยลงไป นะครับความลึกลำตัวที่ผมว่าเนี่ยระหว่างแนวแขนหลังถึงท้องเนื่องจากเขายาวความลึกลำตัวก็ลดน้อยลงไปนะครับ ดูสะโพก นะครับกล้ามเนื้อสะโพกก็โอเคเห็นไหมครับเก็บกระดูกนะครับเนี่ย ยังพอโผล่อยู่เนาะมันเกิดจากความเลี้ยงไม่สมบูรณ์เจ้าของยิ้มเลย ไม่สมบูรณ์เห็นกระดูกเยอะโผล่ขึ้นมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็กล้ามเนื้อตรงนี้มันเต็มขึ้นอยู่กับน้ำเลี้ยงเนาะน้ำเลี้ยง ตรงนี้พอกรรมการให้เดิน เดินไม่ค่อยสง่า นะครับกรรมการก็ดูอยู่ว่าท่วงท่าการเดินเยื้องย่างไปเนี่ยดูไม่สง่าไม่คล่องแคล่วนะครับ ไอ้เรื่องกระดูกโผล่เนี่ยมันไม่ใช่เป็นของการอยู่การเล่นดู มันเต็มได้เห็นไหมของยอมรับดังนั้นนะครับกรรมการก็มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ เบอร์11ได้ลำดับที่3ครับ ขอเสียงตบมือนะครับ ตอนนี้มาดูสองตัวนี้ครับ เบอร์3กับเบอร์5นะครับ ดูจากลำตัวทั่วไปนะ เบอร์3เนี่ยจะได้ เปรียบความสูงนิดหน่อยนะครับได้เปรียบความสูงนิดหน่อยมาดูแนวสันหลังที่ผมว่ากันนะครับความยาวลำตัว พอๆกัน นะครับดูท้าย เห็นไหมครับความเจ็บกระดูกก็คือถ้าไปเปรียบเทียบกับเบอร์11เมื่อกี้ปุ่มตรงนี้มันไม่ค่อยเห็นมันไม่ค่อยปูดโปนออกมา ตรงนี้บริเวณที่เป็นซี่โครงเนี่ยไม่เห็นเลยนะครับก็ถือเป็นความสมบูรณ์คราวนี้ก็ต้องมาวัดกันแล้วด้วยความกว้างของสะโพก นะครับของตัวเบอร์3กับเบอร์5คือความกว้างของสะโพกนะครับ ตัวเบอร์ หมายเลข5เนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบหน่อยถ้าเปรียบเทียบดูนะ ความกว้างของสะโพกเนี่ยเนื้อที่อยู่บริเวณสะโพกนะครับค่อนข้างจะเต็มกว่านะครับแล้วถ้าท่านอยู่ด้านท้ายพอเนื้อสะโพกเยอะแล้วเนี่ย เนื้อที่ย้อยลงมากล้ามเนื้อที่ย้อยลงมาตรงน่องนะครับถ้าใครมีการ เห็นกล้ามเนื้อได้เยอะกว่าตรงนั้นแสดงว่า ส่วนท้ายเนี่ยได้คะแนนเยอะนะครับลักษณะแข้งขากีบสวยงามทั้งคู่นะครับหน้าตาสวยงามทั้งคู่ จะชนะกันก็คือเรื่องของสะโพกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ อย่างที่บอกเหมือนกับเมื่อกี้เนี่ยของตัวเนี่ยกลุ่มกระดูกยังไม่ค่อยโผล่นะครับก็แสดงว่าเก็บกระดูกดีกล้ามเนื้อดี นะครับเบอร์5จะได้เปรียบเรื่องสะโพก นิดเดียวไปตามกันไม่มากนะแต่วันนี้มันก็ต้องมีที่หนึ่งที่สองนะครับนะ ดังนั้นคณะกรรมการมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ ให้ควายชนะเลิศลำดับที่หนึ่ง หมายเลข5ครับและ ที่หมายเลข3ครับขอเสียงปรบมือให้เจ้าของควายและควายทุกตัวในสนามประกวดครับขอบคุณครับ
ครับลองดูให้หน่อยนะครับควายหมายเลขลองอ่านให้เลยครับอาจารย์ครับ
แต่ผลการตัดสินของคณะกรรมการในสนามการแข่งขันนะครับของควายรุ่น เพศเมียนะครับรุ่นอายุ 12-18 เดือนนะครับผลออกมาแล้วนะครับชนะเลิศอันดับที่1นะครับหมายเลข B5 น้องนนน้อยสโหนน้อยนะครับสโหนน้อยอายุ1 ปี 1 เดือน นะครับของคุณนภารัตน์บุญจุ่มครับเราสโก้ครับขอบคุณครับพี่น้องครับ ลำดับที่2นะครับหมายเลข B3 ชื่อน้องการดานะครับของคุณ สิริพรเนลุมนารักษ์นะครับจากศรีเมืองใหม่นะครับขอบคุณครับ อันดับที่3นะครับหมายเลข B11 นะครับน้องเพิ่มพูน อายุ1 ปีกับ1 เดือน นะครับคุณสมัยของพ่อเป็นคนเจ้าของนะครับขอบคุณครับพี่น้องครับ คณะกรรมการเตรียมรางวัลเลยนะครับเตรียมรางวัลตอนนี้ที่รางวัลเตรียมแล้วนะครับถ้าคุณได้มาประกาศนะครับเตรียมนะครับเดี๋ยวเตรียมน้องๆเชิญรางวัลนะครับบอกแล้วเชิญรางวัลเสียห้านี้แต่คือเสียให้เข้าได้เลย นะครับ นะฮะ